ข่าวดาวเคราะห์น้อยพุ่งเฉียดโลกเนี่ยเริ่มมีบ่อยขึ้น NASA เริ่มไม่ไว้ใจแล้วครับ ล่าสุดนะฮะ NASA ได้ทำโครงการที่จะส่งกล้องโทรทรรศน์ตัวหนึ่ง ที่จะเป็นกล้องที่ไล่ล่าดาวเคราะห์น้อย ที่จะวิ่งเฉียดโลกโดยเฉพาะ กล้องตัวนี้มีชื่อว่า NEO Surveyor เรื่องเล่าอวกาศ คำว่า NEO เนี่ยนะฮะ Surveyor NEO ก็คือ Near Earth Object นะครับ NEO เนี่ยมันเป็นคำเรียกสำหรับพวกวัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น asteroid นะครับ ดาวเคราะห์น้อย หรือจะเป็นดาวหางก็ตาม comet นะฮะ เราจะเรียกรวมหมดเลยว่า NEO Near Earth Object ก็คือเป็นดาวเคราะห์น้อยหรือดาวหางก็ได้ ที่มีโอกาสวิ่งเข้าใกล้รัศมีของโลกนะครับ ในเส้นทางวงโคจรของโลกนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาจริงๆมันไม่ใช่แค่ที่ผ่านมาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะ มันเป็นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราเริ่มเห็นค้นพบดาวเคราะห์น้อยดวงใหม่ๆมากขึ้น แล้วรัศมีในการวิ่งเข้ามา มันก็จะใกล้เฉียดโลกมากขึ้นอย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะ วาย อาร์ สี่ สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ตกอกตกใจกันพอสมควร แต่ถ้าดูช่องเรื่องเล่าอวกาศจะไม่ตกใจมากนะครับ จะไม่ตกใจมาก เพราะเราเราไม่เน้นข่าวน่ากลัวนะฮะ เราพูดให้มันดูดีเข้าไว้ สมัยก่อนเนี่ย NASA จะมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยตลอดร้อยปีที่ผ่านมา เรา survey รอบๆมาตลอดนะครับ เราเป็นห่วงว่าจะมีดาวดวงไหนมาชนโลกไหมนะครับ เราก็เลยมีอุปกรณ์ที่คอย survey รอบๆโลกเราอยู่เสมอ สมัยก่อนเนี่ย NASA เนี่ยเคยใช้กล้องอยู่ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า NEOWISE นะฮะ ซึ่งมันเป็นกล้องโทรทรรศน์อินฟราเรดที่ถูกดัดแปลงมาจากโครงการหนึ่งนะครับ จากโครงการที่ชื่อว่า WISE ครับ Wide Field Infrared Survey Explorer มันเป็นกล้องที่เอาไว้สำรวจทั่วๆไปในย่านอินฟราเรด แต่ทีนี้พอเราอยากรู้ว่ามันจะมี Near Earth Object หรือพวกวัตถุที่มันเฉียดโลกเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน เราก็ไปดัดแปลงเจ้าตัวนี้เป็น NEOWISE ขึ้นมา แต่เนื่องจากมันเป็นอุปกรณ์ที่ถูกดัดแปลงขึ้นมาไม่ได้เป็นภารกิจโดยตรงนะครับ แล้วเจ้ากล้อง NEOWISE เนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่หลายปี แต่สุดท้ายเนี่ยของอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า end of mission ก็คือการหมดอายุการใช้งานนะครับ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เจ้ากล้อง NEOWISE เนี่ยหมดอายุครับ หมดอายุการใช้งานปลดปลดประจำการ ทำให้เราก็ต้องไปหากล้องตัวอื่นมาใช้ชั่วคราว แล้ว NASA ก็ต้องเริ่มเล็งแผนการว่าเราควรจะมีกล้องที่เอาไว้สำรวจ Near Earth Object อย่างเดียวเลย เป็นกล้องที่แบบทำหน้าที่นี้โดยตรง ก็เลยเกิดโครงการ NEO Surveyor นี้ขึ้นมาครับนะฮะ เป็นโครงการที่สร้างกล้องโทรทรรศน์ขึ้นมาหนึ่งตัวเลย แล้วจะเอาไปวางไว้ในจุดที่เรียกว่า Lagrange Point แอล หนึ่ง Lagrange Point แอล หนึ่ง คืออะไร ถ้าคนที่ไม่เคยฟังเรื่องเล่าอวกาศตั้งแต่สมัยช่องล้ำหน้าโชว์มาจนถึงบัดนี้นะฮะ คุณก็จะไม่เข้าใจผมอธิบายให้สั้นๆ คนที่เข้าใจแล้วรอแป๊บหนึ่งนะฮะ Lagrange Point มันคือจุดที่เป็นจุดสมดุลของแรงโน้มถ่วงของโลกนะฮะกับดวงอาทิตย์ ดาวหนึ่งดวงเนี่ยจะมี Lagrange Point ประมาณ ห้า จุดนะครับ ซึ่งไอ้จุดที่สมดุลเนี่ยถ้าเราเอาวัตถุไปวางไว้ตรงนั้นนะครับเป็นพวกกล้องโทรทรรศน์อวกาศ เป็นยานอวกาศยานสำรวจอะไรเงี้ย ไอ้จุดนั้นเนี่ยมันจะหมุนไปพร้อมโลกครับ มันจะไปพร้อมรัศมีเดียวกันกับโลก โดยที่จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ เราจะไม่ต้องไปใส่ชุดขับเคลื่อน เรามีแค่ จรวดขับดันเล็กๆน้อยๆเอาไว้แต่งตำแหน่งนะฮะ แต่งทิศทางแต่งตำแหน่ง แต่มันจะลอยอัตโนมัติไปพร้อมกับโลกเลย ซึ่งมีทั้งหมด ห้า จุด แอล หนึ่ง เนี่ยคือตำแหน่งที่อันนี้ดวงอาทิตย์ แอล หนึ่ง จะอยู่ด้านหน้าดวงอาทิตย์กับโลก อันนี้คือ แอล หนึ่ง นะครับ ซึ่งมันจะมีระยะห่างประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตร แล้วเราก็มี แอล สอง อีก แอล สอง ก็คือหลังโลกไป นะ แอล สอง ทุกวันนี้ก็เป็นที่อยู่ของกล้องโทรทรรศน์นะฮะเจมส์เว็บเพราะว่าต้องการเอาเงาโลกบังดวงอาทิตย์ เพื่อที่จะถ่ายภาพได้สวยๆนะฮะเจมส์เว็บก็อยู่ตรงนั้น แอล สอง ยูคลิดก็ไปอยู่ตรง แอล สอง นะนะฮะถามว่าเอ๊ะแล้วมันไปอยู่ใกล้ๆกันมันไม่ชนกันเหรอโทษนะฮะจุดที่เรียกว่า Lagrange Point เนี่ยนะฮะกว้างใหญ่ไพศาลเป็นหมื่นๆกิโลเมตรครับ <laughs> คืออยู่ห่างๆกันก็ได้อยู่ห่างกันสัก สองสามพันกิโลก็ได้นะฮะมันไม่มีปัญหาเลยเรียกว่ามองไม่เห็นกันอะลิบๆอะนะฮะ แอล หนึ่ง นี่ก็มีของอยู่แล้วนะมีตัว Solar Probe ตัวหนึ่งที่เคยอยู่นะครับก็คือทุกวันนี้น่าจะยังอยู่แหละเป็นตัวละสแกนพวกโคโรนาจากดวงอาทิตย์สแกน solar power สแกนรังสีที่มาจากระบบสุริยะนะครับตัวนี้ก็มีเครื่องมืออยู่ตรงนั้นแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะเจ้ากล้อง NEO Surveyor เนี่ยมันจะถูกไปวางไว้ตรงนี้นะครับโดยที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา NASA เพิ่งลงนามในสัญญาว่าจ้างนะครับจ้าง SpaceX ครับ ให้เอาจรวด Falcon ไนน์ เนี่ยนะครับนำเอายาน Neo เอากล้องโทรทรรศน์ NEO Surveyor นะครับขึ้นไปปล่อย นะฮะส่งไปที่จุด แอล หนึ่ง นะครับ โดยโครงการนี้จะมีกำหนดปล่อยในปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด นะฮะระหว่างนี้ NASA ต้องใช้อุปกรณ์อื่นในการสำรวจไปก่อนนะฮะแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะฮะ ถ้าจะมีดาวหางหรือจะมีดาวเคราะห์น้อยดวงไหนเฉียดใกล้โลก เจ้า NEO Surveyor ตัวนี้มันจะทำหน้าที่สแกนนะฮะแล้วมันจะแม่นยำมากๆเพราะว่าอะไรมันหันหลังให้ดวงอาทิตย์เลยแล้วหันหน้ามายังโลกเนี้ยแล้วมันก็รับแสงดวงอาทิตย์ไปทางนี้ทั้งหมดใช่ไหมอ่านะฮะ มันก็จะเห็นวัตถุทุกอย่างนะฮะโดยทั้งการสะท้อนแสงและไม่สะท้อนแสงนะฮะถามว่าทำไมอ่ะทำไมเราถึงไม่ใช้พวกกล้องตัวอื่นๆอย่างเช่น Hubble หรือ James Webb ก็มีทำไมเราไม่ใช้กล้องที่มีอยู่พวกกล้องที่เป็นโทรทรรศน์อวกาศที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ถ่ายดาวเนี่ยนะฮะเขาถูกออกแบบมาให้ถ่ายวัตถุที่สะท้อนแสงได้ดีมากๆซึ่งมันส่วนใหญ่เป็นดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ที่มีแสงในตัวเปล่งแสงกลับมาถ่ายได้ดีเลย แต่ถ้าวัตถุชิ้นเล็กๆล่ะเล็กขนาดไหนเล็กแบบดาวเคราะห์น้อยไงบางอันก็เป็นกิโลบางอันก็เป็นเมตรเป็นร้อยเมตรใช่ไหมฮะไอ้พวกนี้เวลามันหลุดเข้ามาในวงโคจรเนี่ยนะฮะ ถ้ามันไม่สะท้อนแสงอาทิตย์นะฮะ กล้องโทรทัศน์ดีแค่ไหนก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้น NEO Surveyor เนี่ยจึงไปอยู่ในตำแหน่งที่จะเห็นการสะท้อนแสงได้ดีที่สุด แล้วมันยังเป็นกล้องที่ถูกออกแบบมาครับ เพื่อที่จะสามารถตรวจจับวัตถุที่ไม่สะท้อนแสงได้ด้วย ดาวเคราะห์น้อยบางดวงเนี่ยนะโอ้โหมันเป็นแบบก้อนเหล็กเลย ก้อนเหล็กแบบก้อนแบบขรุขระเนี่ยแล้วมันไม่สะท้อนแสงคือผิวมันขรุขระมากนะฮะแสงแสงอาทิตย์เนี่ยส่องโดนมันเนี่ยมันแทบจะยังเป็นสีดำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สะท้อนแสงมันดูยากมากครับ รัศมี หนึ่งจุดสาม เอ ยู ก็คืออ่ะสมมติ หนึ่ง หนึ่ง เอ ยู คืออ่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรใช่ไหมหนึ่ง เอ ยู คือจากโลกไปดวงอาทิตย์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเจ้า NEO Surveyor เนี่ยนะฮะสามารถมองเห็นอะไรก็ตามที่จะวิ่งเข้ามาใกล้ในระยะ หนึ่งจุดสาม เอ ยู โอ้โหก็คือเท่าไหร่วะ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านกิโลเมตรรอบๆโลกเรียกว่าเฉียวดวงอาทิตย์มันยังรู้อะนะฮะเฉียวดาวพุธเฉียวดาวศุกร์มันรู้ นะฮะแล้วเฉียวโลกก็รู้นะครับ แล้วสำหรับวัตถุที่มองไม่เห็นนะครับซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่ยากนะครับเจ้า NEO Surveyor ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นกล้องขนาด หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมพัฒนาโดย เจ พี แอล นะครับ Jet Propulsion แล้วก็มีอุปกรณ์อย่างเช่น Infrared Telescope ขนาด ห้าสิบ เซนติเมตรสามารถจับภาพได้ในช่วงคลื่นอินฟราเรดที่เป็น สี่พัน นาโนมิเตอร์ไปจนถึง หนึ่งหมื่น นาโนมิเตอร์ แปลว่าอะไรครับ ต่อให้ตามองไม่เห็นต่อให้ไม่สะท้อนแสงเลยนะครับ มันก็ยังจับได้ นอกจากนี้มันยังมีอุปกรณ์หนึ่งที่ชื่อว่า Thermal Infrared Detection มันสามารถตรวจจับรังสีอินฟราเรดจากความร้อนได้ด้วย เพราะว่าพวกดาวหางพวกนี้นะครับ เห็นมันมีหางเนี่ย ดาวหางมีหางได้เพราะอะไร เพราะมันคือก้อนน้ำแข็ง มันมีน้ำแข็งเกาะอยู่ แล้วพอมันโดนแรงเหวี่ยงของสนามความโน้มถ่วงจะเป็นดวงอาทิตย์หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้มันวิ่งไปเนี่ย มันวิ่งไปด้วยความรวดเร็วแล้วน้ำแข็งมันละลาย มันก็เลยมีหางออกมาให้เราเห็นนะนะฮะ มันไม่ได้เป็นดาวแหลมๆมีหางนะ ไอหางนั่นคือน้ำแข็งที่ละลายเป็นผิวๆไป แต่ตัวมันเองเนี่ยต่อให้มีน้ำแข็งเกาะ มันก็ร้อนครับ มันมีอุณหภูมิสูงครับอยู่ในตัวมัน นะฮะแต่มันไม่สุกสว่างออกมา เพราะฉะนั้นพวกกล้องที่เป็น thermal infrared เนี่ยก็จะสามารถจับได้ ต่อให้มันไม่สะท้อนแสงเลยนะครับ ก็สามารถจับได้นะครับ แล้วก็ตัว NEO Surveyor เนี่ยจะมี spatial resolution นะครับที่เรียกว่าความละเอียดนะครับ เชิงพื้นที่ก็คือ จะมีความละเอียดอยู่ที่ สองถึงสาม arc second ต่อพิกเซลนะครับ ก็คือต่อให้มันสแกนไปเนี่ยหนึ่งพิกเซลแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับ มันก็ยังสามารถตรวจจับได้แล้วก็แจ้งรายละเอียดกับเราได้นะครับ แต่สิ่งที่ ยากของการออกแบบเจ้ากล้อง NEO Surveyor นี้คืออะไร มันคืออุปกรณ์พวกกล้องโทรทรรศน์อวกาศนี่นะฮะ เขาจะต้องมี เนื่องจากมันอยู่จุด แอล หนึ่ง มันโดนแสงอาทิตย์นะครับ รุนแรงกว่าโลกมากนะฮะมันอยู่จุดมันอยู่หน้าดวงอาทิตย์เลยอะนะฮะหน้าโลกแล้วไปทางดวงอาทิตย์ไม่ไม่ไม่มากนะ ประมาณหนึ่งล้านแปด หนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตร มันจะต้องโดนแสงอาทิตย์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีระบบระบายความร้อน แต่ไอ้พวกกล้องอินฟราเรดทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เอาไว้ใช้เป็นกล้องสแกนเนี่ยนะฮะ ถ้าโดนเครื่องทำความร้อนเนี่ยนะฮะ มันจะมี noise ออกมาครับ ซึ่งมันจะรบกวนการทำงานของเครื่องพวกอินฟราเรดพวกนี้ สิ่งที่ NEO Surveyor ใช้คือแหม NASA เรียกซะเท่เลยนะฮะ Cooling System แบบ Passive <laughs> ผมก็ เฮ้ย Cooling System แบบ Passive ไปเร็วไปเร็วบอกทีมงานเลย เฮ้ย search search หาข้อมูลซิ มันคืออะไรนะฮะ แถวบ้านเรียกแผ่นกั้นครับ วิธีง่ายๆทำให้อุปกรณ์ไม่มีไม่มีอุณหภูมิสูงจนเกินไป ก็ทำแผ่นกั้นซะ ให้มันรับแสงอาทิตย์แทนแล้วก็รับความร้อนจากแสงอาทิตย์แทน <laughs> แล้วก็อุปกรณ์ก็อยู่ภายใต้ร่มเงาของสิ่งนั้น มันก็ไม่ร้อนแล้ว ซึ่งมันจะไม่ก่อให้เกิด noise แล้วก็ไปรบกวนการทำงานของพวกกล้องอินฟราเรดนะครับ อืม แม่เรียกซะเท่เลย cooling system แบบ passive แถวบ้านเรียกแผ่นกั้นครับ <laughs> โอ้นะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะว่าหลังจากนี้นะฮะ พอเริ่มไปถึงจุดที่เริ่มทำงาน setting ตัวเองปรับมุมปรับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนนะครับหลังจากปี สองพันยี่สิบเจ็ด เดินทางไปประมาณเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็ setting ตัวเองไปประมาณเดือนหนึ่ง เราก็จะสามารถเริ่มทำงานได้นะครับสำหรับเจ้า NEO Surveyor ตัวมันเองเนี่ยสามารถจับวัตถุที่มีขนาดตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเป็นต้นไป เล็กกว่านี้ไม่ต้องจับ เพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้วิ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกอาจจะเหลือแค่ก้อนเล็กๆนะฮะไม่สร้างความเสียหายให้กับโลกแน่นอนนะครับ เราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปใครก็ตามที่จะเข้ามาในเส้นเขตนี้เราจะรู้หมดนะฮะอย่าหวังว่าจะกินเราได้ไอ้ดาวเคราะห์น้อย เรื่องเล่าอวกาศ